สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แม่ควานก็จะมาพาแม่แม่ไปปลูกหญ้านะคะ ปลูกหญ้าให้นำโชคค่ะ วันนี้ก็ได้จ้างรถไถมานะคะ มายกล่องปลูกหญ้านะคะ เพื่อให้น้องได้กินในวันข้างหน้านะคะ ไปดูกันค่ะ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่พ่อควานได้ซื้อดินมาถมนะคะ เป็นจุดบริเวณใต้ต้นไม้นะคะ เผื่อว่าจะได้เอาน้องเปลี่ยนมาผูกไว้ตรงนี้บ้างนะคะ จะได้เปลี่ยนที่สลับกันไปสลับกันมาค่ะ นี่เป็นจุดตอหม้อที่ผูกน้องนะคะ เป็นกองดินที่พ่อควานซื้อมาถมให้ วางไว้ลูกวางไว้ ซื้อมาถมให้นำโชคนะคะ เดี๋ยวไปดูพ่อควานกับลูกๆปลูกหญ้าให้น้องนำโชคนะคะ วันนี้ก็ได้จ้างรถไถมายกล่องปลูกหญ้านะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ก็ต้องเตรียมแปลงหญ้า เพื่อจะให้น้องได้กินในวันข้างหน้านะคะ เป็นช่วงฤดูฝน ซึ่งเป็นช่วงที่หญ้าจะขึ้นสวยค่ะ จะได้เอาไว้กินในยามหน้าแล้งนะคะ เป็นหญ้าที่เราตัดและหมักไว้นะคะพ่อควานพาตัวน้อยมาปลูกหญ้าในวันนี้นะคะ เป็นวันหยุดค่ะ จะได้ให้น้องนำโชคไว้กินในวันข้างหน้านะคะ นี่ก็เป็นต้นหญ้าค่ะ เรียงไว้ในร่องก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จก็จะได้ถมทีเดียวเลยนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ควานตัวเล็กก็มาช่วยด้วยนะคะวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่วินก็มานะคะ พี่วินก็มาช่วย พี่เวียคนโตก็มาช่วยแม่นะคะ สวัสดีค่ะ เบาแรงพ่อแม่ได้เยอะนะคะ เป็นร่องที่ยก ไว้ปลูกหญ้าให้น้องค่ะ ตรงนี้ก็เป็น กองหญ้าอีกกองหนึ่งนะคะ ที่เราหมักไว้ ปลูกนะคะ ตรงนี้ พ่อควานแม่ควานก็ได้ลงต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยให้ เอาไว้ให้น้องได้รับประทานวันข้างหน้าเหมือนกันนะคะ ทั้งคนทั้งช้างเราก็รับประทานไปด้วยกันได้นะคะ เราก็จะปลูกผักสวนครัวไปด้วยนะคะ เป็นฟักทองที่พ่อควานกับแม่ควานได้ลงไว้นะคะ ฟักทองค่ะ กำลังจะมีลูกแล้วนะคะ กำลังจะ ออกลูกยังไม่แก่พอนะคะ เป็นฟักทองนะคะ ก็ได้ปลูกต้นกล้วยเอาไว้นะคะ กำลังงามค่ะ เดี๋ยววันข้างหน้ามีลูก มีหน่อออกเยอะๆพ่อควานแม่ควานก็ จะขยายปลูกในแปลง ตรงนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จะได้มีไว้ให้น้องรับประทานนะคะ ทั้งคนทั้งช้าง เราก็ได้รับประทานไปด้วยกันนะคะ ต้นกล้วยที่พ่อควานแม่ควานลงไว้ตั้งแต่2 เดือนที่แล้วนะคะ เพิ่งได้แถวเดียวค่ะ ก็เป็นแปลงหญ้านะคะ ที่พ่อควานและลูกๆช่วยกันปลูกให้นำโชค วันหยุดก็พาลูกๆมาช่วยปลูกนะคะ ไถนิดเดียวก่อนค่ะ เดี๋ยวพอมีพันธุ์หญ้าเราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ แม่ควานก็จะลงอ้อยด้วยค่ะ แต่ว่ายังขาดพันธุ์อ้อยนะคะ ยังหา พันธุ์อ้อยไม่ได้นะคะ เป็นต้นกล้วยที่พ่อควานแม่ควานปลูกนะคะ เพิ่งปลูกใหม่ค่ะ ยังไม่มี ลูก ยังไม่มีหน่อออกนะคะ เดี๋ยวเราจะขยายปลูกไปเรื่อยๆค่ะ บริเวณนี้ก็ยังไม่ได้ไถนะคะ รถไถก็ยังค้างอยู่เจ้าของเมื่อกี้ก็ไปกินข้าวนะคะ จ้างรถไถเขามา ไถให้นะคะ ยกล่องให้ นี่ก็เป็นต้นไผ่นะคะ ทั้งคนทั้งช้างก็สามารถรับประทานได้นะคะ กำลังมีหน่อออกสวยค่ะ มีหน่อออกสวยนะคะ พ่อควานแม่ควานก็ปลูกผักไว้กินเองนะคะปลอดสารพิษ ตรงนี้ก็ปลูกพริกค่ะ ต้นมะละกอที่พ่อควานปลูกไว้นะคะ พ่อควานก็ใช้น้ำจากสายยางนะคะรดต้นพริก ก็มีมะเขือนะคะที่เราปลูกไว้กินเองค่ะ มะเขือก็กำลังออกลูกนะคะ นำโชคก็ยืนรออยู่ตรงนู้นนะคะ รอกินหญ้าอยู่ตรงนู้น เด็กๆวันนี้ก็ขยันทะมัดทะแมงนะคะ ช่วยปลูกหญ้าให้พ่อควานแม่ควานนะคะให้ได้กินได้ เราเป็นครอบครัวช้าง เราก็ต้องดูแลเขารักเขาเหมือนลูกนะคะ ปลูกหญ้าให้เขาได้กินวันข้างหน้า จะได้มีหญ้าให้เขากินนะคะ ในยามที่แล้งนะคะ ตอนนี้ช่วงฤดูฝนเราก็ลงมือปลูกกันนะคะ ฝากแม่ๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพังนำโชค family ด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆ ค่ะ กดติดตามให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ ช่องพังนำโชค family ค่ะ สำหรับคลิปนี้พ่อควาญแม่ควาญและครอบครัวพังนำโชค family ก็ขอขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ